สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มตัวละครในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นก็คือแม่ของถังซานนั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องต้องเน้นคำว่าแม่ด้วยนะอ่ะก็คืออาอินนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอรับเออรางวัลแป๊บนึงอันนี้คือที่เพื่อนเราเนี่ยเอาตัวละครเราไปตีวงแหวนนะครับเราก็จะได้วงแหวนมานะอ่ะโอเคทุกคนเออคือผมจะบอกตรงตรงนี้เลยนะว่าผมเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยปวดหัวมากแต่ก็อยากจะอัดคลิปนะครับทุกคนก็ถ้าพูดอะไรอุ๊ยอู้โอ้สุ่มโอ้โคตรโหดทีเดียวเองนะทีเดียวเองนะอ่ะโอเคครับผมก็ไปฉีดวัคซีนมานะซึ่งยังมึนๆหัวอยู่นะทุกคนถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะมันมันแบบเมื่อเมื่อคืนนี้ผมไข้ขึ้นอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวสุ่มไปก่อนปึ๊บอือหือยังครับยังยังยังไม่ออกยังไม่ออกสุ่มไปอีกจะออกหรือเปล่าต้องออกแล้วแหละต้องออกแล้วแหละอือหืออุ้ยออกจริงทุกคนโอ้โหเสี่ยวอูเสี่ยวอูมานะครับวันนี้เนี่ยผมจะต้องทำดาวเสี่ยวอูขึ้นเป็นดาวดาวฟ้าให้ได้เลยนะอ่ะโอเคเรามาสุ่มกันต่อครับทุกคนดูว่าเราจะได้แม่ถังซานเลยหรือเปล่านะ เอส เอ็น อาร์ มันคงจะไม่ออกแบบติดกันหรอกนะผมว่าแล้วโอ้ยรู้สึกไม่ไม่ค่อยมีแรงพูดนะโอเคครับสุ่มไปต่อ เอส อาร์ มันคงจะไม่ออกเอ้ย เอส อาร์ มันคงจะไม่ออกติดกันนะทุกคนอ่ะโอเคคลิปนี้เนี่ยจะสุ่มรัวๆเลยนะทุกคนแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงสุ่มอย่างเดียวนะครับผมขออัพพลังแป๊บนึงนี้ได้อู้เสี่ยวอูสี่ดาวแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยทุกคนโอเคครับเดี๋ยวผมขอรับอะไรแป๊บนึงนะรับฟรีเอออันนี้มีอะไรอีกอันนี้เดี๋ยวผมจะแลกมาให้ครบนะทุกคนเป็นยี่สิบ ยี่สิบใบทองนะครับอ่ะโอเคอุ้ยอุ้ยเกินเกินเออเอาแค่สามใบนะครับโอเคกดซื้อไปเลยเพราะว่าไอเนี่ยเราสามารถเก็บได้นะเราเอาดาวก่อนดีกว่าเรายังไม่ต้องเอาร่างเทพนะครับทุกคนเอาดาวเอาดาวให้ตัวละครเรามันถึกๆโหดๆก่อนละกันอ่ะโอเคโอเคครับทุกคนมาเริ่มสุ่มกันเลยยี่สิบใบทองนะเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับกดไปเลยอ่าดูดิว่าจะออกหรือเปล่ายี่สิบใบทองแรกของเราปึ๊บอื้อหือมาเลยเลยยี่สิบใบทองแรกอะไรกันเนี่ยเฮ้ยดวงดีเกินเจ็บคอดวงโคตรดีอันนี้ถังซานร่างอะไรอันนี้ร่างแรกโอ้เสียดายผมคิดว่าจะได้ถังซานมาอีกอ๋อในตู้นี้มันน่าจะมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับน่าน่าจะใช่น่าจะใช่เอ้ยดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยแม่ถังซานออกมาตั้งแต่ใบแรกเดี๋ยวแคปหน้าจอไปทำปกคลิปก่อนละกันอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะ อัพดาวก่อนแล้วกัน หรือ เออ อันนี้เปิดใช้ได้แล้ว โอเค very good โอเคครับทุกคน ไปกันต่อครับ รัวๆนะ คือผมจะสุ่มรัวๆเลยทุกคน ลุย ไปคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมพูดแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ ออกอีกแล้วครับทุกคน โอ้ อะไรกันเนี่ย คนอะไรมันจะดวงขนาดนี้ โอ้ วิ อู้หู ถัง โอ้ ดี ดีเกิน ดวง ดวงผมมันดีเกินทุกคนดูดิ รอบสองก็ได้แล้วอะ แคปหน้าจอต่อ โอ้โห อะไรเนี่ย ดวงดีเกิน ยี่สิบใบเองนะ ได้สองตัวแล้ว อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับทุกคน ผมคงจะไม่สุ่มหมดหรอก เพราะว่าผมจะเก็บไว้ให้ตัวอื่น เออ ให้ตู้อื่นนะครับ อ่ะ โอเค ปึ๊บ ลุย อะไรนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ มีหรือเปล่า เอส อาร์ มีเปล่า เอส อาร์ เอส อาร์ มีหรือเปล่า เสี่ยวอู้มานะครับทุกคน รอบนี้ เอส อาร์ ทุกตัว ทุกรอบเลยนะ อย่างเอา อืม รอบนี้จะเกลือหรือเปล่า เกลือนะครับ รอบนี้ โคตรเกลือ โอเค ลุยกันต่อทุกคน โอ้ โอ้ เกลือ อุ้ย อย่างเกลือ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เริ่มเกลือแล้วทุกคน เริ่มไม่มี เอส เอส อาร์ ออกแล้วนะ ไม่ใช่ละ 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 โอเค ไปกันต่อครับทุกคน โอ้ ปัง ยังไม่ใช่ อู้ เสี่ยวอูมานะครับทุกคน แจ๋ว แจ๋ว ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคเลย มา ไปกันต่อครับทุกคน อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ ปัง ปัง โอ้โห เกลือ เกลือ อันนี้ก็เกลือ อู้ เสี่ยวอูมา แจ๋วเลย เสี่ยวอูผมน่าจะต้องขึ้นดาวฟ้าแล้วล่ะ อัพดาวไปก่อนเลย เออ อันนี้ไม่ซื้อ โอเค ขึ้นดาวฟ้าแล้วนะครับ เสี่ยวอูผม สองดาวฟ้านะ โอเค ไปกันต่อทุกคน ลุย ปึ๊บ ยัง ยังไม่ออก ยังไม่ออก ถังเทียนใช่ไหม ถังเทียน ตัว ตัวปู่นี่ชื่อถังเทียนเหรอ ไม่ใช่นะครับ โอ้ เสี่ยวอูมาอีกแล้วทุกคน แจ๋วเลย อ้าย คือผมปั้นเสี่ยวอูเวลร้อยแล้วไง ในคลิปนั้นนะครับผม คลิปนี้ก็เสี่ยวอูนี่เป็นตัวที่แบบใน ไอ ดี ผมมันเป็นตัวที่ได้ดีมากเลยนะ สำหรับรอบนี้ออกแต่เสี่ยวอูนะครับ ตู้นี้ ลุยกันต่อ แม่ซานจะออกเปล่าถังเทียนมาอีกแล้ว เสี่ยวอู้มาครับเฮ้ยแม่อู้สามตัวติดทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องสามตัวติดครับดูดิ ดวงดีเกิน แคปหน้าจอก่อนละกัน อ่ะโอเคครับทุกคน ผมเริ่มปวดหัวละ เดี๋ยวเราไปกันต่อรัวๆเลยละกัน เดี๋ยวผมขออัพดาวก่อน พลังเพิ่มอย่างเยอะ โอเค ลุยกันต่อครับทุกคน คิดว่าน่าจะเอาอีกสักห้าใบทองก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ ตอนนี้เสี่ยวอูขึ้นมาดาวเยอะมาก ลูกพี่ใต้ทำไมดาวน้อยจัง ถังซานก็ดาวน้อยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาจัดขบวนทัพต่อนะครับ ตอนนี้เอาถังซานมาเดินเล่นนะครับผม เผื่อเลือกดวง เรียกดวง เออ ดุย มีแต่คนสุ่มนะวันนี้ ปัง โอ้ ถังซานออกทุกคน เรื่อง เห็นไหมเปลี่ยนตัวไปถังซานปุ๊บถังซานออกเลยทุกคน ได้ดาวแล้ว ได้ดาวถังซานละ แจ๋ว ไปต่อครับทุกคน ปึ๊บ อืม ต้องเอาแล้ว พึ่ง โอ้ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ น่าเสียดายที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เออ ลุยลุยลุย เราจะไม่ท้อนะครับทุกคน สุ่มรัวๆ ปัง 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 ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง ยังไง โอเค เกลือนะครับ ไปกันต่อ เกลือหรือเปล่า อันนี้เกลือ เกลือ อันนี้ก็เกลือ เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้ว โอเค แม่ซานออกนะครับผม อาหยิน ความจริงชื่ออาอินไม่ใช่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ไปกันต่อ ปัง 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 เฮ้ย โอ้ เกลือทุกคน โอเค ผมอัพดาวก่อนแล้วกัน เออ พลังขึ้นมาอีกแล้ว โอเค อาอินได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับทุกคน อ่ะ โอเค เดี๋ยว อัพสายใย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมดูดาวแป๊บนึง โอเค โอ้ มีตัวแบบพวก เอ อาร์ อะไรนี่คือแบบดาวเยอะมาก อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวอัพสายใยแล้วกัน ปึ๊บ เอาทำไมกดอัพ โอเค กดอัพอีก ปึ๊บ โอเค สองพัน โอเค พลังขึ้นอย่างเยอะเลยวันนี้ อ่ะ โอเคครับทุกคน อีกห้าใบเดี๋ยวจะเอาไว้ในตู้ถัดไปนะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยก็ค่อนข้างได้ของดีมาเยอะแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ผมสุ่มเวลา เออ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม ก็คือตู้เข้ามาปุ๊บผมก็สุ่มเลยนะ แล้วก็ปวดหัวมากครับ เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วแหละ โอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ประมาณพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับผม บ๊ายบาย